และเชฟครับ ถ้าคุณจะต้องหอมใครสักคน มันจะเป็นส่วนไหน หลังจากที่ผมนับถึงสามนะครับหนึ่ง สองสามครับเชฟ ไปเดทกัน
สวัสดีครับผมบอยสุกิจครับ เมื่อสักครู่นี้นะครับทุกคนเห็นคลิปแล้วใช่ไหมครับว่าเมื่อก่อนเนี่ยทำไมใบพังแบบพังพินาศเลยนะฮะแล้วทำไมอยู่ดีเนี่ยปังขึ้นมาได้นะครับผมวันนี้นะครับผมมีเคล็ดลับดีๆที่จะมาบอกว่าทำไมดูหน้าผิวพรรณทุกอย่างเนี่ยมันถึงออร่าถึงปังขึ้นมาได้ขนาดนี้ ถ้าพร้อมแล้วก็ตามไปดูกันเลยครับ ไป และนี่นะก็คือเคล็ดลับความเป๊ะความปังของบอยนะครับที่ใครหลายคนถามว่าเอ๊ะทำไมในคลิปนะครับบอกว่าโอ้โหดูพังจังเลยแล้วทำไมหลังจากนั้นเนี่ยมันเป๊ะมันปังได้ขนาดนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่ไอคอนคลินิกสาขาอนุสาวรีย์ที่ห้างเซ็นทรัลเองนะครับผมบอกเลยว่ามาที่นี่นะครับเป๊ะปังเพราะว่าที่นี่เขาดูแลบอยอย่างดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผิวพรรณใบหน้าทุกอย่างเนี่ยดูสิผิวผุดผ่องแผ้วสดใสมากๆเลยนะฮะถ้าพร้อมแล้วนะครับถ้าพร้อมแล้วเราก็เข้าไปดูแลกันว่าวันนี้นะฮะเราจะได้ทำคอร์สอะไรกับผิวหน้าหรือว่าวันนี้เราทำอะไรดีไปปรึกษาได้ดีกว่าครับ
ย้ำกันอีกครั้งนะครับ The Icon Clinic ตั้งอยู่ที่ชั้น สี่ ห้างเซนจูรี่ อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับ มาถึงเนี่ยเราก็เข้ามา consult นะครับ อันนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่บอยมาทำนะครับผม เราก็มาคุยว่าวันนี้เราจะทำโปรแกรมอะไรนะครับ สิ่งแรกที่เราจะได้ทำนั่นก็คือการ clean หน้าครับ เราต้องทำความสะอาดใบหน้านะครับ ก่อนที่จะเข้ารับบริการหรือว่ารับการดูแลผิวหน้าจาก The Icon Clinic นะครับผมสำหรับใครที่ทำโปรแกรมเกี่ยวกับใบหน้านะฮะ จะมีพี่ๆเนี่ยคอยเช็ดหน้าให้นวดหน้าให้บอกว่าฟินมากเกือบหลับ นึกว่าร้านนวดคุณ โอ้โห นะฮะแต่ละขั้นตอนเนี่ยใบหน้าเกลี้ยงเก่าสะอาดเลยเห็นไหม เอาล่ะพอแล้วนะครับ อิ่มหนำสำราญกับหน้าสดของผมแล้ว และโปรแกรมแรกที่เราจะทำในวันนี้นะคือ Q-Switch ครับ Q-Switch นะครับคือการใช้คลื่นแสงในการช่วยลดฝ้ากระจุดด่างดำนะครับและช่วยลดการสร้างเม็ดสีด้วย และที่สำคัญนะครับยังช่วยสร้างคอลลาเจนใต้ผิว ผิวที่เกิดขึ้นมาใหม่นี่นะฮะก็จะอ่อนเยาว์สดใสดูมีออร่าแบบโอ้โหวิ้งวับวิ้งวับมาฮะซึ่งหลักการทำงานของ Q-Switch นะครับเขาจะปล่อยพลังงานแสงออกมาเพื่อให้เม็ดสีแตกตัว หลังจากนั้นเม็ดเลือดขาวก็จะดูดซึมหรือว่าย่อยสลายเม็ดสีที่ผิดปกตินะฮะ และก็ขับออกมาเป็นของเสียทางร่างกาย แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ ไม่มีผลเสียหรือผลข้างเคียงใดๆเลย เอาละครับ จบโปรแกรมที่หนึ่งเรามาต่อโปรแกรมคอลลาเจนมาสกันดีกว่าครับ อันดับแรกนะครับ พี่เขาก็เช็ดหน้าให้อีกรอบหนึ่งแล้วก็ปิดตาไว้นะฮะ แล้วเขาก็ปาดมาสคอลลาเจนเข้าไปนะฮะอู้บอกเลยว่าฟินมาก คอลลาเจนนะครับจะช่วยให้ความชุ่มชื่นกับผิว แล้วก็เป็นการกู้ผิวนะครับเรียกได้ว่าฟื้นฟูสภาพผิวของเรานะครับ จากที่ใช้งานมาหนักๆเนี่ยให้สุขภาพดีแล้วก็นุ่มฟูด้วย มาสู่โปรแกรมที่ สาม ของวันนี้นั่นคือมาเด้คอลลาเจนครับ ประโยชน์ของมาเด้นะครับจะช่วยฟื้นฟูผิวได้อย่างล้ำลึก ช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนได้อย่างดีเลยนะครับ แล้วก็ทำให้ผิวเนี่ยยืดหยุ่นและแข็งแรงด้วย มาเด้คอลลาเจนนะครับช่วยเรื่องของริ้วรอย สิว อาการแพ้นะครับและที่สำคัญนะครับช่วยทำให้ผิวหน้าเราอ่อนเยาว์ด้วย อีกหนึ่งสิ่งนะครับนั่นคือช่วยขับสารพิษในใบหน้าของเรานะครับ สาเหตุของหน้าหมองคล้ำเหมือนคนโดนของอะเวลาหน้าคล้ำอะไม่ดีเลยนะ โปรแกรมสุดท้ายของวันนี้นะครับเรามาดริปวิตามินผิวใสสู้สโนไวท์กันดีกว่าครับ หลังจากดูแลผิวหน้าแล้วนะครับเราก็มาเป๊ะปังกันทั้งตัวไปเลยดีกว่าครับ เพื่อให้ผิวพรรณเรากระจ่างสว่างใสแบบมีออร่ากันไปเลย เอาแบบเลท่อแบบหล่อเทพเลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมกับ The Icon Clinic อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับ อย่าลืมนะครับ อยู่ที่ชั้น สี่ ห้างเซนจูรี่นะครับผมอยากหล่อเท่เป๊ะปังอย่างผมนะครับ มาที่นี่เลยนะฮะ The Icon Clinic ครับ และที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Facebook Fanpage และ INSTAGRAM นะครับ ได้ Facebook นี่ INSTAGRAM นะครับเอาล่ะฮะ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับผมในช่องทางทุกๆ ช่องทางของผมด้วยนะครับ วันนี้หมดเวลาแล้วขอตัวลาไปก่อนขอบคุณครับไอ้ครับ